สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ เจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเวลาประเทศไทย มีผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุริชยาร่วมกันดำเนินรายการวันนี้ครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ เรามีรายงานพิเศษนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐรับเคยเสนอรับชาวอุยกูร์จากไทยจริง เซเลนสกี้เรียกร้องให้ผู้นำยุโรปสนับสนุนแผนหยุดยิงทางอากาศและทางทะเลเพื่อสันติภาพในยูเครน และ อี ยู ประกาศแผนเพิ่มงบเพิ่มงบประมาณกลาโหมย้ำจุดยืนหนุนยูเครน ที่สหรัฐครับวันนี้เราจะมาคุยถึงหน้าที่ของกระทรวงศึกษาธิการอเมริกันที่เสี่ยงโดนยุบว่ามีอะไรบ้างนะครับครึ่งหลังของรายการนะครับไทยเร่งนำตัวเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์จากเมียนมาส่งกลับประเทศบ้านเกิด และทรัมป์ประกาศเลื่อนเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากเม็กซิโกอีกหนึ่งเดือน ปิดท้ายรายการวันนี้มาดูตัวลามะที่อายุยืนที่สุดในโลกและหน้าที่ของมันในการเยียวยาจิตใจเด็กๆที่ป่วยหนักในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับคุณผู้ชมครับหลายวันที่ผ่านมานะครับเรานำเสนอเรื่องราวหลังจากที่ประเทศไทยนั้นส่งตัวชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนแล้วก็แรงกระเพื่อมจากเวทีโลกต่างๆนะครับผู้สื่อข่าว วี โอ เอ ได้สอบถามไปยังกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐถึงเรื่องนี้นะครับว่ามีประเทศที่สามที่ยอมรับชาวอุยกูร์นี้หรือไม่ในการเจรจาก่อนที่จะถึงการส่งตัวคนเหล่านี้กลับไปยังจีนและวันนี้คุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายานำรายงานพิเศษเรื่องนี้มานำเสนอครับ
ครับในคำตอบรับขอความเห็นของ วี โอ เอ นะครับจากทางกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ระบุว่าที่ผ่านมาได้ติดต่อประสานงานกับไทยหลายครั้งเพื่อหลีกเลี่ยงการส่งชาวอุยกูร์กลับประเทศจีนครับซึ่งรวมถึงการเสนอตัวรับตัวมายังสหรัฐด้วยครับทีมโฆษกกระทรวงต่างประเทศให้ข้อมูลในวันพุธครับหลังรัฐบาลไทยส่งชาวอุยกูร์สี่สิบชีวิตกลับไปยังจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งในเวลาต่อมาสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่ามีอย่างน้อยสามประเทศที่ขอรับตัวชาวอุยกูร์ไปตั้งรกรากในฐานะประเทศที่สามนะครับแต่ทางการไทยตัดสินใจทำตามคำร้องขอส่งตัวกลับของทางรัฐบาลปักกิ่งสืบเนื่องจากความกังวลถึงผลกระทบที่จะตามมาทีมโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่าเราร่วมงานกับไทยมาหลายปีเพื่อเลี่ยงสถานการณ์นี้รวมถึงการเสนออย่างสม่ำเสมอและซ้ำไปซ้ำมาเรื่องการให้ชาวอุยกูร์ไปตั้งรกรากในประเทศอื่นซึ่งณจุดหนึ่งรวมถึงสหรัฐด้วย กระทรวงต่างประเทศยังได้เน้นย้ำการประณามอย่างรุนแรงที่สุดจากสหรัฐครับกรณีการส่งตัวที่เกิดขึ้นและเรียกร้องให้ทางการจีนเปิดข้อมูลให้ตรวจสอบสวัสดิภาพของชาวอุยกูร์ชุดล่าสุดที่ส่งตัวกลับไปยังเขตปกครองตนเองซินเจียงเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกลุ่มที่ไทยนั้นเคยส่งกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งปัจจุบันนั้นไม่สามารถสืบทราบชะตากรรม ย้อนไปเมื่อเช้ามืดวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ตามเวลาในท้องถิ่นนะครับรถผู้ต้องขังที่ปิดหน้าต่างทึบนำคนกลุ่มหนึ่งออกจากสถานกักตัวคนต่างด้าวซอยสวนพลูในกรุงเทพมหานครซึ่งในวันเดียวกันสถานทูตจีนประจำประเทศไทยได้ยืนยันว่าเป็นกลุ่มชาวอุยกูร์ที่ส่งตัวกลับไปยังเขตปกครองตนเองซินเจียงและในค่ำวันเดียวกันตัวแทนรัฐบาลไทยแถลงข่าวอธิบายครับว่าได้ส่งคนกลุ่มดังกล่าวกลับตามคำร้องขออย่างเป็นทางการของจีนโดยผู้ถูกส่งกลับนั้นมีความสมัครใจรัฐบาลกรุงปักกิ่งยืนยันที่จะดูแลคนกลุ่มดังกล่าวและจากนี้ไทยจะติดตามตรวจสอบสวัสดิภาพของผู้ถูกส่งกลับต่อไป ในรายงานของรอยเตอร์ที่เผยแพร่ในสัปดาห์นี้นะครับระบุว่าช่วง สิบ ปีที่ผ่านมาสหรัฐแคนาดาและออสเตรเลียเคยเสนอตัวรับชาวอุยกูร์ทั้งหมด สี่สิบแปด คนที่ถูกกักตัวในไทยอ้างอิงตามแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลโดยไม่เปิดเผยชื่อเนื่องจากเป็นประเด็นที่อ่อนไหว โดยข้อความของทีมโฆษกที่ วี โอ เอ ได้รับนั้นมีใจความเดียวกันกับที่ปรากฏในรายงานของรอยเตอร์ครับ ทางด้านนายรัฐชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศของไทยเข้าชี้แจงกับคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศของสภาผู้แทนราษฎรในวันพฤหัสบดีโดยระบุว่าที่ไทยตัดสินใจส่งชาวอุยกูร์ให้จีนแม้มีบางประเทศพร้อมจะรับตัวไปนั้นเนื่องจากเห็นว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะแม้หากประเทศที่สามยินดีจะรับก็ควรต้องไปหารือเจรจากับจีนให้ประสานตัวส่งไปยังประเทศที่สามด้วย โดยผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศกล่าวด้วยครับว่าทางการจีนนั้นพร้อมให้ติดตามสวัสดิภาพกลุ่มคนดังกล่าวและกระทรวงต่างประเทศก็จะรับไปหารือเรื่องการเชิญผู้แทนจากสำนักจุฬาราชมนตรีให้ไปติดตามชาวอุยกูร์ภายหลังการส่งตัวครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ถือเป็นการเปลี่ยนท่าทีของทางการไทยในแง่ของข้อมูลนะครับเนื่องจากเดิมทีนายภูมิธรรมเวชยชัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุหลังการส่งตัวว่าการแจ้งความจำนงจากประเทศที่สามครั้งสุดท้ายนั้นเกิดขึ้นเมื่อราวสิบปีก่อน ทางด้านเบนานิวส์ที่เป็นสื่อภายใต้ ยู เอส เอ จี เอ็ม เช่นเดียวกับ วี โอ เอ นั้นรายงานเรื่องข้อเสนอรับตัวชาวอุยกูร์ไปประเทศที่สามเช่นกันนะครับโดยอ้างอิงของข้อมูลของนายกนวีสืบแสงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเป็นธรรมที่เปิดเผยเอกสารบันทึกประชุมเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนที่ตัวแทนกระทรวงการต่างประเทศนั้นไปให้ข้อมูลนะครับโดยระบุว่าทางหน่วยงาน ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือหน่วยงานข้าหลวงใหญ่แห่งสหประชาชาตินั้นเคยขอให้ไทยไม่ส่งตัวชาวอุยกูร์กลับไปจีนและบางประเทศก็แสดงความพร้อมรับชาวอุยกูร์ไปตั้งถิ่นฐานยกตัวอย่างเช่นสหรัฐสวีเดนและออสเตรเลีย นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแถลงเมื่อ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับยืนยันว่าชาวอุยกูร์ทุกคนสมัครใจที่จะกลับจีนและรัฐบาลปักกิ่งให้คำมั่นสัญญาว่าทุกคนที่กลับไปจะปลอดภัยไม่มีประเทศที่สามารถเสนอในการขอรับตัวอุยกูร์เลย ประเทศไทยก็ต้องส่งกลับคนจีนไปประเทศจีนนั่นคือสิ่งที่นายกไทยระบุนะครับ ทางด้านนายสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch ประจำประเทศไทยกล่าวกับเบนานิวส์ว่ามีหลายประเทศที่เสนอรับชาวอุยกูร์จากไทยแม้ไม่ใช่การรับตัวเป็นชุดใหญ่ในคราวเดียวแต่ว่าไทยนั้นไม่ได้สานต่อข้อเสนอไปจนถึงระดับที่จัดทำเอกสารอย่างเป็นทางการครับ ทางนี้ไทยเข้ามาพัวพันในประเด็นนี้สืบเนื่องจากมีชาวอุยกูร์ที่ลี้ภัยจากจีนและถูกจับกุมในไทยข้อหาเข้าเมืองผิดกฎหมายเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยในกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รัฐบาลทหารของไทยส่งชาวอุยกูร์มากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน ซึ่งส่วนมากเป็นเด็กและผู้หญิงไปยังประเทศตุรกี แต่หลายสัปดาห์หลังจากนั้นก็ส่งตัวชาวอุยกูร์ หนึ่งร้อยเก้า คนกลับจีนในลักษณะที่คล้ายกับอาชญากรครับ การส่งตัวรอบล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นตามมาด้วยเสียงวิจารณ์จากหลายชาติตะวันตก สหรัฐ ข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ รวมถึงองค์กรสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่กังวลว่าคนกลุ่มนี้อาจจะตกอยู่ในความเสี่ยงต่อชีวิตหรือสวัสดิภาพเมื่อกลับจีน ซึ่งที่ผ่านมามีรายงานการซ้อมทรมานและการใช้แรงงานบังคับในค่ายอบรมที่ซินเจียง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางการจีนนั้นปฏิเสธมาโดยตลอด ในกรณีผู้ลี้ภัยอุยกูร์ชุดล่าสุดนั้นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนหลินเจี้ยนตอบสื่อมวลชนในการแถลงข่าวหลังจากการส่งตัวกลับครับระบุว่าการส่งตัวนั้นกระทำบนพื้นฐานกฎหมายไทยและจีนรวมถึงกฎหมายและระเบียบปฏิบัติระหว่างประเทศ โดยโฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีนนั้นกล่าวด้วยว่าสิทธิและผลประโยชน์โดยชอบตามกฎหมายของบุคคลที่เกี่ยวข้องนั้นได้รับการคุ้มครองอย่างเต็มที่ครับคุณรัฐพลครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุทธเป็นเรื่องราวที่มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มีจิ๊กซอว์หลายตัวนะครับวันนี้นำจิ๊กซอว์หนึ่งตัวมานำเสนอแล้วก็จะทำให้คุณผู้ฟังผู้ชมเนี่ยได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่
ครับ
เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วคุณผู้ชม มีการเยือนทำเนียบขาวของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมีการคาดกันว่าจะมีการลงนามเรื่องสินแร่นะครับกับทางรัฐบาลสหรัฐแต่ว่าก็ยืดเยื้อมาเพราะว่าปิดดีลไม่ได้นะฮะ
ครับ ครับ
ก็มีเรื่องราวภาพนี่ก็ชัดขึ้นเหมือนกันนะว่าท่าทีของสหรัฐในเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไร ยังมีระดับของความไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวคุณเยี่ยมยุทธเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องของแผนเพิ่มงบกลาโหมจากความไม่แน่นอนนี้แต่ว่าผมจะมาเล่าถึงการที่ประธานาธิบดียูเครนนั้นเพิ่งไปเยือนกรุงบรัสเซลส์ของยุโรปมานะครับแล้วก็ทางผู้นำยูเครนก็ได้เรียกร้องให้ผู้นำยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์เนี่ยสนับสนุนแนวคิดให้เกิดการหยุดยิงทางอากาศและทางทะเลเพื่อให้เกิดสันติภาพในยูเครนขึ้นมานะครับ
ครับ
เขากล่าวนะครับว่าทุกคนนั้นจำเป็นต้องทำให้แน่ใจว่ารัสเซียซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งเดียวของสงครามนี้ยอมรับความจำเป็นที่จะต้องให้มันจบลงนะครับเซเลนสกี้เสริมด้วยว่ามันจะพิสูจน์ได้จากการสงบลงสองรูปแบบที่ง่ายต่อการทำให้เกิดขึ้นแล้วก็ตรวจสอบด้วยนะครับรายละเอียดก็คือว่าเขาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงจรวดนำวิถีนะครับแล้วก็ระเบิดรวมทั้งโดรนพิสัยไกลนะครับ แล้วอันนั้นคือประการแรกก็คือการโจมตีทางอากาศประการที่สองคือเขาต้องการให้หยุดปฏิบัติการทางทหารในทะเลดำซึ่งก็คือทางทะเลนะครับ เซเลนสกี้ย้ำด้วยว่าต้องการห้ามรัสเซียโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานแล้วก็ระบบที่เกี่ยวข้องกับพลเรือนอื่นๆของยูเครนนะครับก็เป็นภาพนะวันนี้ได้เห็นภาพการเยือน ยุโรปของประธานาธิบดีเซเลนสกี้นะครับและการประชุมที่
ครับ
อี ยู ก็มีอีกผลลัพธ์หนึ่งที่เกิดขึ้นฮะเรื่องของแผนเพิ่มงบกลาโหมใช่ไหมคุณยมยุทธ
ใช่ครับ ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ การประชุมนัดพิเศษที่สหภาพยุโรปเป็นเจ้าภาพนั้นก็ประกาศหนุนแผนเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมของประเทศสมาชิกและย้ำจุดยืนหนุนจุดยืนนะครับ การมีส่วนร่วมของยูเครนในการเจรจาสันติภาพกับสงครามในรัสเซียนะครับ ประเด็นความกังวลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงด้านนโยบายต่างประเทศสหรัฐนะครับทำให้ที่ประชุมฉุกเฉินของผู้นำยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์ในวันพฤหัสบดีเร่งหาหนทางใหม่ๆเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของตนเองและทำให้มั่นใจว่ายูเครนจะได้รับการปกป้องจากภัยการรุกรานโดยรัสเซีย หลังการประชุมเสร็จสิ้นลงครับ ยี่สิบเจ็ด ผู้นำประเทศสมาชิก อี ยู ให้การรับรองแผนผ่อนคลายข้อจำกัดด้านงบประมาณเพื่อให้ประเทศที่ยินดีและพร้อมดำเนินการนั้นเพิ่มงบการทหารของตนได้พร้อมกับขอให้คณะกรรมาธิการยุโรปหรือว่า European Commission หาหนทางใหม่ๆเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับการใช้จ่ายด้านการทหารที่มีนัยสำคัญในระดับชาติของประเทศสมาชิกทั้งหมด ฝ่ายกรรมาธิการยุโรปนั้นประเมินครับว่ามติผ่อนคลายข้อจำกัดที่ว่านั้นจะทำให้มีงบประมาณถึงราว หกแสนห้าหมื่น ล้านยูโรหรือว่าราว เจ็ดแสนสองพัน ล้านดอลลาร์จะถูกนำมาใช้เมื่อเพื่อจุดประสงค์ด้านการทหาร นอกจากนั้นครับที่ประชุมยังรับฟังข้อเสนอเงินกู้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านยูโรของคณะกรรมาธิการยุโรปเพื่อนำไปใช้จัดซื้อยุทโธปกรณ์ทางทหารใหม่ๆและแนะให้เจ้าหน้าที่จากที่ทำการใหญ่ของ อี ยู นั้นพิจารณาตรวจสอบข้อเสนอที่ว่าโดยเร่งด่วน อย่างไรก็ตามครับนายกรัฐมนตรีวิกเตอร์ออร์บานแห่งฮังการีที่สนับสนุนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และถูกมองว่าเป็นพันธมิตรที่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียก็ปฏิเสธที่จะรับรองเนื้อความของแถลงการณ์ที่สนับสนุนยูเครนแต่ว่าผู้นำ อี ยู อีก ยี่สิบหก คนก็อนุมัติการย้ำจุดยืนของกลุ่มที่ระบุว่ายูเครนต้องมีส่วนร่วมกับการเจรจาใดๆที่เกี่ยวกับตนและประเทศต่างๆในยุโรปต้องมีส่วนร่วมในการหารือประเด็นที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงของภูมิภาค ก่อนหน้าการประชุมผู้นำ อี ยู จะเริ่มต้นในวันพฤหัสบดี เซบาสเตียน เลอคอนู ที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมฝรั่งเศส เปิดเผยว่าฝรั่งเศสนั้นได้เริ่มส่งมอบข้อมูลข่าวกรองต่างๆให้กับยูเครน หลังสหรัฐประกาศหยุดการดำเนินการตามแผนงานนี้ เมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ประธานาธิบดีทรัมป์สั่งให้รัฐบาลระงับการส่งความช่วยเหลือทางทหารให้กับกองทัพยูเครน หลังการประชุมกับประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ที่ทำเนียบขาวเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว กลายมาเป็นการโต้เถียงกันต่อหน้าผู้สื่อข่าว และจบลงโดยไม่มีการลงนามข้อตกลงใดๆ ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีเคียร์สตาร์เมอร์ปฏิเสธว่ายุโรปและสหรัฐกำลังอยู่ในภาวะขัดแย้งกันในเรื่องของยูเครน และอังกฤษกำลังต้องเลือกข้างโดยสตาร์เมอร์กล่าวว่าสหรัฐยังคงเป็นพันธมิตรที่สำคัญและกำลังเร่งทำงานเพื่อให้สหรัฐยูเครนและพันธมิตรยุโรปให้เห็นพ้องต้องกันว่าจะสามารถพุ่งความสนใจไปยังประเด็นที่มีความสำคัญที่สุดซึ่งก็คือสันติภาพอันยั่งยืนในยูเครนครับ
ขอบคุณมากครับคุณเยี่ยมยุ้ยครับ กลับมาที่สหรัฐกันบ้างนะครับเป็นเรื่องที่จริงๆได้ยินมาตั้งแต่ช่วงการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐแล้ว
ครับ
เพราะว่า ตอนนั้นโดนัลด์ทรัมป์ที่กำลังหาเสียงเนี่ยพูดถึงกระทรวงศึกษาธิการอเมริกันว่าควรจะถูกยุบนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะกระจายการตัดสินใจให้ไปอยู่ในระดับรัฐ แล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการย้ำถึงเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้นนะครับ หลังจากที่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเริ่มการบริหารประเทศเป็นสมัยที่สอง สี่สิบ กว่าวันที่ผ่านมานะครับ เป็นหนึ่งในภาพใหญ่ของการที่ทำให้รัฐบาลอเมริกันเนี่ย ประหยัดงบนะครับ แล้วก็ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ภายใต้หน่วยงานที่เรียกว่า โดช นะครับ Department of Government Efficiency วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงกระทรวงศึกษาธิการกันอย่างเฉพาะเจาะจงเลยนะครับ
ครับ
จากข่าวนี้นะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นกล่าวว่าเขาต้องการให้รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ลินดาแม็กมาฮอนปิดกระทรวงดังกล่าวลงนะครับ โดยสำนักข่าว เอ พี รายงานว่าคำสั่งฝ่ายบริหารของทรัมป์ที่จะปิดกระทรวงศึกษาธิการนั้นอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้คุณผู้ชม รัฐมนตรีแม็กมาฮอนบอกกับเจ้าหน้าที่ของกระทรวงว่างานชิ้นสุดท้ายของหน่วยงานนี้คือการลดขนาดที่ใหญ่เกินไปของระบบราชการและโอนหน้าที่ไปยังหน่วยงานระดับรัฐนะครับ อย่างไรก็ตามการยกเลิกกระทรวงอาจจะเป็นงานที่มีขั้นตอนซับซ้อนนะครับ เพราะน่าจะต้องผ่านกระบวนการในสภาคองเกรส สำหรับบทบาทของกระทรวงศึกษาธิการสหรัฐนั้นมีหลายเรื่องด้วยกันคุณผู้ชม ตั้งแต่เรื่องของการบริหารจัดการเงินกู้การศึกษา นี่ก็สำคัญนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังเกี่ยวข้องกับการบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวกับสิทธิประชาชน แล้วก็การยืนยันความน่าเชื่อถือของสถาบันการศึกษาด้วยนะครับ มาดูรายละเอียดกันครับ เงินมูลค่าสำหรับการใช้เงินกู้การศึกษาที่ทางกระทรวงรับผิดชอบนั้นมีอยู่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีลูกหนี้การศึกษาราว สี่สิบ ล้านคนเลยทีเดียว นอกจากนั้นนะครับยังดูแลโครงการเงินทุนที่เรียกว่า Pell Grant นะครับซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือนักศึกษาที่มาจากครอบครัวรายได้น้อย แล้วก็มีเงินช่วยเหลือต่อมหาวิทยาลัยอีกโครงการหนึ่งที่ชื่อว่า Free Application for Federal Student Aid นะครับ นอกจากนั้นนะครับกระทรวงศึกษาธิการนั้นยังมีสำนักงานหนึ่ง คุณเยี่ยมยุทธชื่อว่าสำนักงานสิทธิประชาชนนะครับหน่วยงานนี้เนี่ยสามารถที่จะทำการตรวจสอบหาความจริง แล้วก็ทำให้ประเด็นต่างๆ เป็นไปตามกฎหมายคุ้มครองสิทธิประชาชน อย่างเช่นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ นักเรียนนักศึกษากลุ่ม แอล จี บี ที คิว พลัส แล้วก็นักศึกษาผิวสีนะครับ สำนักงานนี้ยังดูแลเรื่องการจัดทำข้อมูลติดตามความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งการเข้าถึงการศึกษาแล้วก็ประวัติของนักเรียนจากกลุ่มความหลากหลายด้านเชื้อชาติสีผิวด้วยนะครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นเสนอแนวทางการตีความหน้าที่ของสำนักงานสิทธิประชาชนภายใต้การบริหารของเขาใหม่นะครับ โดยกระทรวงศึกษาธิการในมุมมองของทรัมป์เนี่ยน่าจะสั่งให้มีการ ตรวจสอบแล้วก็ให้ความสำคัญเรื่องของการต่อต้านคนเชื้อสายยิวเป็นลำดับแรกนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการ สอบสวนการจัดแข่งขันของสถาบันศึกษาที่อนุญาตให้นักกีฬาข้ามเพศเข้าร่วมในทีมของผู้หญิงด้วย อันนี้คือภายใต้รัฐบาลใหม่นะครับสำหรับหน้าที่เรื่องการรับรองความน่าเชื่อถือของสถาบันการศึกษาอันนี้นักเรียนต่างชาติน่าจะสนใจเหมือนกัน แม้ว่ากระทรวงนั้นไม่ได้มีหน้าที่โดยตรง แต่ก็มีบทบาทกำกับดูแลการรับรองด้วยการตรวจสอบหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับจากรัฐบาลกลางนะครับ สถาบันอุดมศึกษาใดที่สามารถเข้าถึงเงินสนับสนุนของรัฐบาลกลางเหล่านี้เนี่ยจะต้องได้รับการรับรองความน่าเชื่อถือเสียก่อนจากกระทรวงศึกษาธิการนะครับ กระทรวงศึกษาธิการนั้นยังมีบทบาทดูแลเรื่องเงินเบิกจ่ายไปยังโรงเรียนระดับประถมถึงมัธยมปลาย สู่โครงการใหญ่ๆของรัฐบาลกลาง เช่น งบประมาณสำหรับโรงเรียนรายได้น้อย แล้วก็โครงการภายใต้กฎหมายที่ว่าด้วยการศึกษาของคนพิการนะครับ ทั้งนี้ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของทรัมป์นั้น เขาเรียกร้องให้หน่วยงานของรัฐต่างๆนั้นทำหน้าที่นี้แทนในระดับมลรัฐครับ ครับนั่นก็เป็นช่วงแรกนะครับของรายการข่าวสดสายตรงกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยครับ อยากจะชวนทุกท่านให้มาดู live stream ของเรานะครับทาง YouTube Facebook แล้วก็เว็บไซต์ VOA Thai ครับ นอกจากนั้นยังติดตามข่าวสารเพิ่มเติมอื่นๆนะครับได้ทางช่องทาง X ไอ จี และ Spotify VOA Thai เช่นกันครับ ข่าวต่อมานะครับเป็นเรื่องของการเร่งนำตัวเหยื่อแก๊ง call center จากเมียนมาส่งกลับประเทศบ้านเกิดนะฮะ
ครับยังมีความเคลื่อนไหวอยู่เรื่อยๆในพื้นที่ชายแดนไทยรวมถึงในเมียนมานะครับทางการไทยกำลังเร่งทำงานกับสถานทูตและสถานกงสุลเพื่อนำส่งคนที่ตกเป็นเหยื่อศูนย์คอลเซ็นเตอร์ในเมียนมาและได้รับการช่วยเหลือออกมาให้กลับประเทศตามการรายงานของรอยเตอร์ครับ รายงานข่าวระบุว่ามีเหยื่อแก๊งอาชญากรรมดังกล่าวราว เจ็ดพัน คนที่ได้รับความช่วยเหลือออกมาจากเมืองเมียวดีในปฏิบัติการทลายเครือข่ายคอลเซ็นเตอร์ผิดกฎหมายในเมียนมาเมื่อไม่นานมานี้และทั้งหมดถูกนำตัวไปพักอยู่ตามค่ายชั่วคราวที่ดูแลโดยกลุ่มติดอาวุธชนกลุ่มน้อยครับ เหยื่อเหล่านี้เปิดเผยว่าหลายคนถูกขู่บังคับให้ร่วมขบวนการหลอกลวงทางออนไลน์โดยมีเป้าหมายอยู่ทั่วโลกและที่ผ่านมารัฐบาลจีนและอินโดนีเซียได้ทำการส่งตัวพลเมืองของตนที่ตกเป็นเหยื่อซึ่งหลังหลังจากถูกช่วยเหลือออกมากลับประเทศนะครับด้วยการประสานงานจากทางการไทยไปบ้างแล้วแต่ยังมีผู้ตกค้างอีกนับพันคนตามชายแดนนะครับซึ่งรวมถึงพลเมืองหลายประเทศในแอฟริกาที่ไม่มีสถานทูตในประเทศไทย และในวันพฤหัสบดีเที่ยวบินเที่ยวแรกจากทั้งหมด สิบเก้า เที่ยวบินสำหรับการนำส่งพลเมืองจีนเกือบ หนึ่งพันห้าร้อย คนกลับประเทศในสัปดาห์นี้เพิ่งบินออกจากอำเภอแม่สอดจังหวัดตากตามการรายงานของรอยเตอร์ นายนิกรเดชพลังกูลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศไทยเปิดเผยว่าสำหรับเหยื่อต่างชาติของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ไม่มีสำนักงานการทูตในไทยนั้นทางการไทยได้พยายามติดต่อกับสถานทูตที่ได้รับมอบหมายหรือรัฐบาลของประเทศนั้นๆโดยตรงแล้วและขั้นตอนต่อไปขึ้นอยู่กับรัฐบาลปลายทางว่าจะส่งเจ้าหน้าที่จากจุดใดมาดูแลประสานงานต่อไป รอยเตอร์ยังระบุด้วยว่าทางการไทยต้องการให้ประเทศที่ต้องการส่งตัวพลเมืองของตนเองกลับประเทศนั้นให้ส่งเจ้าหน้าที่มายังบริเวณชายแดนไทยเมียนมาเพื่อรับผิดชอบงานด้านการคัดกรองต่างๆที่รวมถึงการตรวจโรคและการตรวจคนเข้าเมือง โดยรายงานข่าวกล่าวด้วยครับว่าชาวต่างชาติหลายร้อยคนที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาจากศูนย์คอลเซ็นเตอร์นั้นอยู่ในสภาพที่ขาดแคลนอาหารต้องใช้ห้องสุขาที่สกปรกของค่ายพลกองทหารพลเรือนติดอาวุธที่อยู่ห่างไกลความเจริญและต้องการการดูแลทางด้านสุขภาพโดยผู้ที่อาศัยในค่ายดังกล่าวที่มาจากประเทศในแอฟริกานั้นบอกกับรอยเตอร์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าไม่มีแม้แต่เงินที่จะซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้านก็เป็นผลพวงที่ตามมาจากการร่วมมือแก้ไขปัญหาในชายแดนที่ยังต้องการการดูแลเอาใจใส่ต่อนะครับคุณรัฐพลครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวล่าสุดนะฮะที่เกี่ยวข้องกับแก๊ง call center นะครับตอนนี้มาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นอเมริกันบ้างนะยังคงอยู่ในแดนลบคุณผู้ชมดาวโจนส์นั้นติดลบ
ครับ
สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดจุดห้าหนึ่ง นะครับมาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันห้าร้อย เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์แปด นะครับ เอส แอนด์ พี ติดลบ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งหนึ่ง ปิดที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปดจุดห้าสอง NASDAQ ลดลง สี่สิบ สี่ร้อยแปดสิบสามจุดสี่แปด ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกสิบเก้าจุดสองหก ราคาทองคำเพิ่มขึ้นนะครับ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ ราคาทองคำลดลงนะครับ ขอโทษ ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสิบเก้า ดอลลาร์กับอีก แปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนนั้น หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบสาม บาทกับอีก เจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับ ตลาดก็ยังคง ไม่แน่ใจนะครับว่าสถานการณ์ทางเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรท่ามกลาง สงครามการค้าที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ ความกังวลเรื่องนี้นั้นอยู่ในตลาดมาละสัก สองสาม วันแล้วคุณเยี่ยมยุทธ
ครับก็ความไม่แน่นอนนี่ก็เป็นหนึ่งในยาขมเนาะเป็นปัจจัยพิจารณาของตลาดเหมือนกันนะครับว่าจะรับมือจะกระตุ้นยังไง
ครับ
ล่าสุดครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นั้นประกาศเลื่อนการเก็บภาษีนำเข้าอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากสินค้าเกือบทุกประเภทของเม็กซิโกไปหนึ่งเดือนอีกครั้งนะครับหลังยกหูหารือกับประธานาธิบดีเม็กซิโกตามการรายงานของ เอ พี ครับ คำประกาศล่าสุดของประธานาธิบดีสหรัฐมีออกมาไม่นานหลังฮาวเวิร์ด ลัตนิกแย้มว่าการเก็บภาษีนำเข้าใหม่สำหรับแคนาดาและเม็กซิโกนั้นน่าจะเลื่อนออกไปอีกครับซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่ทรัมป์สั่งเลื่อนการดำเนินมาตรการกำแพงภาษีหลังประกาศแผนงานนี้เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยก่อนที่จะประกาศการเลื่อนแผนดำเนินการภาษีใหม่สำหรับเม็กซิโกนั้นทรัมป์เพิ่งสั่งเลื่อนการเรียกเก็บภาษีนำเข้าอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากรถที่นำเข้าจากแคนาดาและเม็กซิโกเป็นเวลาหนึ่งเดือนเมื่อคืนวันพุธนะครับหลังได้พูดคุยกับนายกรัฐมนตรีจัสตินทรูโดแห่งแคนาดาโดยสำนักข่าว เอ พี นั้นรายงานว่าผู้นำแคนาดายืนยันกับประธานาธิบดีสหรัฐว่าจะไม่ยกเลิกแผนเก็บภาษีตอบโต้หากทรัมป์เดินหน้าแผนกำแพงภาษีกับแคนาดา โดยทรัมป์นั้นระบุในโพสต์ทางแพลตฟอร์ม Truth Social ครับระบุว่าทรูโดนั้นโทรศัพท์หาเขาเมื่อเช้าวันพุธและถามว่าจะทำอะไรได้บ้างกับมาตรการภาษีใหม่ของสหรัฐและได้เขียนในโพสต์ด้วยว่าผมบอกเขาว่ามีคนจำนวนมากเสียชีวิตเพราะเฟนทานิลที่ผ่านเข้ามาทางชายแดนแคนาดาและเม็กซิโกและไม่มีอะไรทำให้ผมเชื่อมั่นได้ว่าการขนยาเสพติดเข้าสหรัฐนั้นหยุดลงแล้วจริงและระบุด้วยว่าเขาบอกว่ามันดีขึ้นแล้วแต่ผมบอกไปว่ายังดีไม่พอ แคโรไลน์ เลวิตโฆษกทำเนียบขาวบอกกับผู้สื่อข่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดคุยกับผู้บริหารระดับสูงของบริษัทรถยนต์ฟอร์ด General Motors และเครือ Stellantis ก่อนจะประกาศเลื่อนการบังคับใช้มาตรการภาษีสำหรับรถยนต์นำเข้าจากสองประเทศเพื่อนบ้านของสหรัฐ โดยเลวิตบอกด้วยครับว่าทรัมป์ได้เรียกร้องให้ผู้ผลิตรถยนต์ย้ายฐานการผลิตของตนในแคนาดาและเม็กซิโกกลับมาสหรัฐเพื่อเลี่ยงการต้องจ่ายภาษีดังกล่าว เดิมทีแผนเก็บอัตราภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยสหรัฐนั้นมีกำหนดเริ่มใช้งานตั้งแต่วันอังคารครับพร้อมๆกับการเพิ่มอัตราภาษีนำเข้าสินค้าจีนจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยแผนงานนี้ของทรัมป์ส่งผลให้ตลาดหุ้นนั้นร่วงหนักทันทีครับ ขณะที่มีสัญญาณบ่งชี้ว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคในสหรัฐจะพุ่งขึ้นเพราะมาตรการนี้ และก่อนจะมีการประกาศเลื่อนการบังคับใช้มาตรการนี้อีกครั้ง เม็กซิโก แคนาดา และจีนก็ต่างกล่าวในวันอังคารด้วยว่าจะตั้งกำแพงภาษี ตอบโต้สินค้าจากสหรัฐเช่นกันครับ คุณรัตพลครับ
ครับก็บริษัทหนึ่งที่คุณเยี่ยมยุทธพูดถึง Stellantis นั่นก็คือผู้ผลิตรถยนต์ Jeep นั่นเองของสหรัฐนะครับเอาละครับวันนี้ปิดท้ายรายการเราจะปิดด้วยเรื่องราวฮิวใจฮิวใจฮิวกายนะครับ
ครับ ครับ
เป็นเรื่องราวของตัวลามะนะครับที่มีอายุยืนยาวที่สุดในโลกนะครับอายุถึง ยี่สิบเจ็ด ปีกับอีก สองร้อยห้าสิบ วันนะครับก็เกือบ
อือฮึ
ยี่สิบแปด ปีนั่นแหละนะครับชื่อเจ้า White Top นะครับกลายเป็นแชมป์อายุยืนที่สุดของสัตว์พันธุ์ดังกล่าวที่อยู่ในการเลี้ยงดูของมนุษย์นะครับตามรายงานของ เอ พี ที่อ้างข้อมูลของ Guinness World Records เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ลามะตัวนี้คุณผู้ชมมาดูหน้าตาของน้องเขานะครับถูกบริจาคมาที่ศูนย์ดูแลเด็กป่วยเรื้อรังที่ชื่อศูนย์ Victoria Junction Camp ที่รัฐ North Carolina เมื่อ สิบเก้า ปีก่อนนะครับโดยองค์กรดังกล่าวนั้นได้รับเงินสนับสนุนจากครอบครัวนักแข่งรถ NASCAR คนดังของสหรัฐ ริชาร์ด เพตตี้นะครับ Victoria Junction Camp แคมป์แห่งนี้เนี่ยถูกตั้งขึ้นเพื่อรำลึกการจากไปของลูกชายของริชาร์ดที่ชื่ออดัมเพตตี้ซึ่งเสียชีวิตเมื่อปี สองพัน ด้วยวัย สิบเก้า ปีนะครับจากเหตุรถชนขณะฝึกซ้อมการแข่งขันนั่นเองนะครับที่แคมป์แห่งนี้มาดูหน้าที่ของเจ้า White Top แล้วก็มาดูภาพกันด้วยกันนะครับ คือลามะตัวนี้เนี่ยมีหน้าที่เยียวยาจิตใจเด็กที่ป่วยด้วยโรคต่างๆเช่นโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็ความเจ็บป่วยทางร่างกายแล้วก็ระบบประสาทอื่นๆนะครับ White Top นั้นสร้างความรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเด็กๆเล่นกับมันแล้วมันก็ชอบให้เด็กเนี่ยลูบตามตัวด้วยนะครับ ที่นั่นนะครับเจ้า White Top นั้นมีเพื่อนสนิทเป็นสัตว์อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นแม่วัวไฮแลนด์สายพันธุ์ขนาดเล็กที่ชื่อกัสกัสนะครับวัวตัวนี้นะครับมักจะลืมไปว่าเพื่อนลามะตัวนี้เป็นสัตว์คนละพันธุ์กับตัวเองนะครับแล้วก็มักจะกระโดดใส่เจ้า White Top อยู่บ่อยๆนะครับ เจ้าหน้าที่ระบุว่าเคล็ดลับอายุยืนของ White Top นั้นน่าจะมาจากการได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีแล้วก็การออกกำลังกาย นอกจากนั้นแล้วครับการทำหน้าที่ที่มันชอบในการเยียวยาจิตใจเด็กๆก็น่าจะทำให้ เป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ทำให้อายุยืนยาวกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีมากกว่าอายุเฉลี่ยของลามะปกติที่อายุ สิบห้า ปีคุณผู้ชม
เกือบเท่าตัวเลยนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกด้วยว่า White Top นั้นมีอาการไขข้ออักเสบเท่านั้นส่วนสุขภาพทั่วไปโดยรวมนั้นถือว่าดีครับ ครับนั่นก็เป็นรายงานนะครับรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทยวันนี้นะครับผมและคุณเยี่ยมยุทธต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณรัตพล คุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์ครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เรื่องเกี่ยวกับมาตรการภาษี ทำให้ได้ผลที่เป็นโอกาสของผู้นำสหรัฐในการต่อรองเรื่องการให้ เขาจะย้ายให้ไปผลิตจี๊ปในอเมริกาแล้วใช่ไหมคุณรัตพล
คือจะเน้นให้บริษัทที่ ต้องการที่จะไม่ถูกเก็บภาษีหรือว่าต้องการเลี่ยงการมาตรการลงโทษของสหรัฐครั้งนี้เนี่ยให้มาอยู่ที่อเมริกาให้เยอะๆนะบอกว่าตลาดเราเนี่ยมีไซส์
ครับ
อืม
ขนาดใหญ่เหมาะที่จะให้คุณมาลงทุนตั้งโรงงานนะนี่คือสิ่งที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยวางแผนแล้วก็เดินหน้าไปในทางนี้ครับ
ครับ ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เขาประกาศมาตั้งแต่ในช่วงแคมเปญหาเสียงนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการจ้างงานหรือว่าการดึงโรงงานกลับมาเปิดในสหรัฐ ซึ่งเรื่องของกำแพงภาษีเนี่ยผมอ่านข่าวมานักวิเคราะห์บางคนก็มองว่าจะเป็นเครื่องมือในทาง เอ่อ ในการต่อรองนะครับ อย่างที่คุณธีรรัตน์เอ่อ
ใช่
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ครับ
ค่ะ คือยื่นคำประกาศออกไปแล้ว แล้วกำหนดช่วงเวลา แล้วก็รอรับการติดต่อ เพื่อที่จะเพื่อคุยกันเจรจาต่อรองกัน นี่คือแนวทางของประธานาธิบดีที่กำลังดำเนินการอยู่อย่างน้อยที่สุดก็เห็นภาพชัดเจนในเรื่องเหล่านี้นะคะ ก็เป็นเม็กซิโกชาติเดียวใช่ไหมคะที่ ยกหูคุยกันแล้วต่อรองกันอยู่ในเวลานี้ แคนาดากับจีนไม่มีสัญญาณใช่ไหมคะ
ตอนนี้เนี่ยคิดว่ามีการเจรจากันอยู่นะครับ แล้วก็ แน่นอนว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรเนี่ยทาง วี โอ เอ เนี่ยจะนำมารายงาน แล้วก็ส่วนหนึ่งที่คนกังวลตอนนี้เนี่ยผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงเนี่ยด้วยความว่ายังไม่เห็นภาพชัดเนี่ยก็มีแรงเทขายหุ้นได้อย่างชัดเจน แล้วก็ การวิเคราะห์เนี่ยถึงแม้จะเป็นความน่าจะเป็นในระดับต่ำมันก็เริ่มพูดถึงเรื่องของ